สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งนะครับจอ Android เก้า นิ้วนะครับผมแล้วก็ ติดกล้องบันทึกหน้านะครับ ยู เอส บี นะครับ ดี วี อาร์ นะฮะ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมแล้วก็ติดตั้งกล้องมองหลังด้วยนะครับ นะครับ เราไปรับชมกันได้เลยนะครับ อันดับแรกนะครับก็ถอดเข็มขัดนะครับรัดหน้ากากออกก่อนนะครับ ต่อไปก็ถอดน็อตนะครับ ทั้งสองข้างนะครับผม ต่อมาก็ ใช้พลาสติกนะครับงัดนะครับค่อยๆงัดนะครับด้านข้างนะครับงัดหน้ากากชิ้นบนออกมานะครับแล้วก็ถอด ปลั๊ก ฉุกไฟฉุกเฉินออกนะครับ ต่อด้วยนะครับไขน็อตนะครับ ด้านล่างนะครับยึดหน้ากากสองตัวนะครับผม นะครับแล้วก็ถอดวิทยุออกมาได้เลยนะครับ ถอดปลั๊กนะครับด้านหลังนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กเสาวิทยุออกให้เรียบร้อย ทำการเดินสายกล้องมองหลัง ขึ้น ด้านบนนะครับ พร้อมที่จะติดตั้ง ขั้นตอนต่อไปต่อสาย สัญญาณกล้องมองหลัง เสร็จแล้วต่อปลั๊ก ตรงรุ่นเข้ากับปลั๊กที่รถนะครับแล้วต่อปลั๊กเสาอากาศต่อปลั๊กสายกล้องมองหลังต่อสาย ยู เอส บี สองช่องสองพอร์ตต่อสาย จี พี เอส เสร็จแล้วนำจอ มาติดตั้งกับช่องแอร์ นะครับถอดช่องแอร์เก่าออกนะครับเพื่อไปติดตั้งกับช่องแอร์ หน้ากากเดียวกับจอเก้านิ้ว เมื่อประกอบช่องแอร์เสร็จเรียบร้อยก็นำจอมา ต่อสาย จี พี เอส สาย ยู เอส บี สายกล้องมองหลัง ปลั๊กจอแล้วก็ ปลั๊กไฟฉุกเฉิน เมื่อต่ออุปกรณ์ทุกอย่างเรียบร้อยก็ประกอบเข้าได้เลย ต่อไป ติดตั้งกล้องหน้า ยู เอส บี หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องเป็น ดี วี อาร์ นะครับผม
จอ Android นะครับ ทดสอบระบบนะครับ ถอยหลังนะครับ อันนี้กล้องถอยหลังนะครับผม โอเค เดี๋ยวทดสอบระบบกล้องหน้านะครับ โอเค อันนี้กล้องหน้านะครับผม โอเคครับ ต่อไปทดสอบระบบ ยู เอส บี Charger นะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวเทียบนี้นะฮะ อาจจะมีเสียงนะฮะ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกรูหนึ่งนะฮะ โอเคครับผม ใช้ได้ครับ นี่นะครับ อันนี้ จอนะครับ อันนี้จะเป็นกล้องหน้ารถนะครับ นะครับ โอเค สวัสดีครับ